พอไอเหม็นมันไม่กลัวอะไรละโลกทั้งใบก็ให้ไอเหม็นคนเดียวระหว่างนี้ไอเหม็นก็จิบชาร้อนๆรอ ไอตำรวจมึงชนรถกูเนี่ยตำรวจมาชนรถผมฮะ
เหม็นโจรห้าร้อย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลังโจรลุงเหม็นครับจำพาร์ทไม่ได้แล้วปรบมือ ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกการคอมเมนต์สอนเล่นหลายๆคนบอกว่าพี่ปิมไอ้ไข่เนี่ยทำไมพี่ปิมไม่ดูดีๆเฮ้ยใจเย็นๆบางคนก็โอ้โหดุชิบหายเลยในคอมเมนต์ <laughs> ในตลาดมืดเนี่ยเขารับอยู่แต่เราต้องให้ครบห้าใบคอมเมนต์กันดีๆโอ้โหบางคนแม่งโมโหทำไมมึงโง่อย่างนี้วะกูคอมเมนต์ทำไมมึงไม่อ่านเฮ้ยมึงใจเย็นๆโอ้ยนี่แล้วอ่านแล้วขอบคุณมากครับภารกิจวันนี้นะครับผมขโมยคีย์การ์ดในตู้เซฟที่บ้านสามศูนย์สองจัดไปคุณผู้ชมแต่ก่อนจะไปเนี่ย เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเรามีข้อมูลสามศูนย์สองไหมนะครับแล้วก็อ่ะมีคอมเมนต์อีกอันหนึ่งนะครับผมบอกว่าพี่ปิมเขตอุตสาหกรรมเนี่ยจะไม่มีคนอยู่จะมีแต่พี่ๆรปภเดินตรวจตานั่นนี่นู่นนะครับซึ่งไอพี่ๆรปภเนี่ยตัววุ่นวายเลยคุณผู้ชมเป็นคนเป็นเจ้าของบ้านซะอย่างดีกว่าเราไปสามศูนย์สองกันครับผมวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของลุงเหม็นนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยน่ารักจริงๆเลยพวกมึงเนี่ยไม่ให้ลุงรักพวกมึงให้ลุงไปรักใครวะมีพี่รปภทั้งหมดสามคนครับ โอ้โหมันมันใหญ่มากเลยคุณผู้ชม เอาล่ะวันนี้สนุกสนานแน่นอนครับ เราน่าจะต้องใช้ แล็ปท็อปในการแฮ็ก น่าจะต้อง อยู่ที่อ่าอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมโอ้โหแล้วถ้าเราแฮ็กเนี่ยเขาเขาไม่เห็นเลยเหรอฮะพอประตูเปิดเนี่ยเขาก็ต้องเห็นเลยดิเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูจุดอื่นก่อนว่ามันมีจุดที่เราสามารถปีนเข้าได้ไหมอาจจะไม่จำเป็นจะต้องแบบไม่ต้องแฮ็กเข้าด้านหน้ามีจุดให้ปีนอะไรแบบนี้ไม่มีทางเข้าอื่นคุณผู้ชมทำได้อย่างเดียวคือเราต้องแฮ็กประตูนะครับแล้วก็เข้าไปแบบตรงๆแบบนั้นเลยจะเข้าไปยังไงครับเนี่ยแล้วจะเข้าไปยังไงอะโอ้โหนี่ นี่ครับกล้องโอ้โหแล้วมีตรงไหนอีกเนี่ย กล้องเยอะนะเนี่ยเหมือนจะมีตรงอันมีอีกตัวหนึ่งอันนั้นคืออะไรคีย์การ์ดโอ้โหอยู่ชั้นสองคุณผู้ชมแล้วผมจะเข้าไปยังไงเนี่ยโอ้ยเกมแล้วเราไม่รู้ด้วยนะครับว่าพี่ๆรปภเนี่ยเขาผลัดเปลี่ยนเวลากันเวลาไหนนะครับเผื่อจะไม่ได้ยืนเฝ้าตรงหน้าไงหรือว่าเราแฮ็กตรงนี้ปุ๊บแล้วเรามุดเข้าไปได้วะตรงนั้นคือแล็ปท็อปวิศวกรรมอยู่บนโต๊ะทำงานโอ้มีหลายจุดให้เรา รูปปั้นผู้หญิงราคาแพงอยู่ในโรงรถเครื่องยิงเลเซอร์อยู่ในโรงรถโอ้โหเพียบเลยเปล่าเปล่าครับพี่ไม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 ่มีอะไรครับพอดีว่าเออเออมาหาสมชายอะฮะแฮกเลยครับฟึบ ลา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  มีคนสงสัยไหม วิ่งแล้วครับจังหวะนี้ไอเหม็นเข้าเลย มีเสาบังเราอยู่คุณผู้ชม มีเสาบังเรา ได้อยู่ครับได้อยู่แล้วผมจะต้องไปยังไงต่อเนี่ย โอเค โอเคพี่เข้าไปแล้วครับ เราน่าจะต้องขึ้นชั้นสองป่ะ โอ้โหแล้วชั้นสองเดินกันให้ควักเลยคุณผู้ชมไอ้เหม็นใจโคตรกล้า โอ้โหเข้ายังไงอะ เขา ไปดิพี่ ถามจริงแล้วเขาจะเดินเข้าออกอย่างนี้เรื่อยๆอะนะพี่บ้าเปล่าพี่จะเดินเข้าออกเข้าออกอย่างนี้ไม่ได้นะ ผมจะเข้ายังไงแสดงว่ามันเป็นของสำคัญมากคุณผู้ชมเขาถึงแบบต้องเฝ้าขนาดนี้เลยหรือไม่เราก็ต้องรอจนกว่าจะมีการเปลี่ยนเวรยามครับผมพี่คนนี้อาจจะไปยืนจุดอื่นอะไรอย่างนี้นะครับเราลองไปดูจุดอื่นก่อนนะครับชิ้นอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม โอ้โหไม่ได้เลยครับชิ้นอื่นก็ต้องเข้าประตูตรงนี้อีกเนี่ยโอ้โหเพียบเลยคุณผู้ชมโอ้มันยากขึ้นเรื่อยๆนะเว้ยเอาไอ้ชิ้นนี้ก่อนหลักๆก็คือมีชั้นล่างครับผมเดี๋ยวผม เข้าไปหยิบไอ้ชั้นล่างนี้ก่อนครับส่วนในชั้นบนเนี่ยเดี๋ยวรอมีการผลัดเปลี่ยนเวรผมมั่นใจโอ้โหแล้วเข้ายังไงวะเนี่ยแม่งเดินกันแบบเดินกันฝักใฝ่มากนะครับและเราไม่รู้ครับว่ากี่โมงยามครับเขาถึงจะมีการผลัดเปลี่ยนเวรกันนะครับเนี่ยยังเดินเข้าเดินออกห้องอยู่เลยยังไม่ไปไหนเลยฉะนั้นนะผมมองว่ายังไงเราต้องเอาของด้านล่างก่อนครับเข้าห้องนี้ให้ได้ก่อน ซึ่งเรายังไม่ โอ้แล้วพี่เขาเดินหันไปนานหรือยังผมก็จำไม่ได้ด้วยกลัวเดินไปแล้วแบบมันหันมามองคือจบเลยนะโอ้ยนั่นนั่นขยับตัวแล้วขยับตัว ไม่เห็นแล้วเขาไม่เห็นแล้ว โอเคพี่เขาหันกลับมารอพี่เขาหันกลับไปปุ๊บผมจะเดินเข้าประตูเลยไปสิพี่ชาย โอ้ยนี่แม่งก็ขยันเดินเฮ้ยมึงเดินพาเลทกันไหมเนี่ยโอเคคนนี้ก็เดินกลับไปครับส่วนคนนั้นก็เดินหันไปด้วย ไปครับ แต่จะเข้าก็ต้องจังหวะนี้แหละ โอ้โหแม่งล็อกด้วยครับอือหือกูออกเลยแล้วจะงัดยังไงล่ะคนยืนอยู่ตรงนั้นแหละไอ้บ้าปกติแล้วว่ามันจะต้องมีการผัดเวรครับผมไอ้นี่ไปซ้ายไอ้นู่นไปขวาอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นยังไม่ผัดเวรเลยนะเขายังเดินเข้าออกเดินเข้าออกนะและคือเขาเดินอย่างเงี้ยผมไม่มีทางที่จะเข้าห้องไปได้แน่นอนครับไม่มีเลยแต่ผมอยากเข้าไปเอาไอ้ของข้างในมากเลยไม่มีทางอื่นแล้วคุณผู้ชม ไม่มีแล้วครับเข้าได้แค่ทางเดียวครับกระจกกระจกเข้าได้ปะ ไม่ได้ครับเพราะว่าไม่มีลูกกรง ถ้าไม่มีนะอุ้ยเฮ้ยเขาเดินไปจุดอื่นเอาละนี่แหละคุณผู้ชมเขาเริ่มผลัดเปลี่ยนเวรกันแล้วเห็นปะเพราะผมต้องติ๊กใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชี่ยเหมือนเขาเห็นเหมือนเขาเห็นเหมือนเขาเห็นผมเหมือนเขาเห็นผมเขาเห็นผมเขาเห็นผมเขาเดินตามผม เขาเดินตามผม ชิบหายแล้วต้องออกก่อนครับโอ้ย ยากมาก เดี๋ยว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 ผมออกก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเข้าไปใหม่คุณผู้ชมใจเย็นตอนนี้เดี๋ยวเราต้องหลบตำรวจก่อนนะครับเวลานี้คือเวลาเที่ยงนะครับผมตอนเที่ยงเนี่ยจะมีการผลัดเปลี่ยนเวรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเดานะเที่ยงจนถึงเที่ยงคืนก็จะเป็นมุมนี้พอเที่ยงคืนถึงเที่ยงเนี่ยก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งน่าจะเป็นแบบนั้นครับการทำงานของโรงงานแห่งนี้เนี่ยนะครับผมต้องหาพี่ๆรปภให้เจอก่อนสักคนหนึ่งครับเรามีเวลาอีกยาวครับผมนี่ไงเจอแล้ว โอเคเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะเอาล่ะตอนนี้เนี่ยประตูด้านหน้าโล่งครับแล้วก็ประตูด้านบนเนี่ยผมว่าเราน่าจะเข้าได้เพราะฉะนั้น เราแฮกเลยครับเฟิบ เฟิบ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราเอาห้องล่างก่อนคุณผู้ชมเฟิบเฟิบ โอเคครับได้แล้วครับ โอ้โหเชี่ยมอไซค์โอ้โหเขาอยู่ตรงบันไดเหรอมีคนอยู่ตรงบันไดครับ แล็ปท็อป มีอะไรอีกตรงนี้หยิบได้ปะเครื่องโอ้โหเครื่องเลเซอร์ต้องถือครับ มีมีมีอะไรให้เราหยิบอีกปะโอ้ที่เหลือมันเป็นแบบอุปกรณ์ที่แบบคือมันต้องถือไปอะคุณผู้ชมโอ้ยผมอยากได้มอไซค์มากเลยอะมันเอาไปได้ปะโอ้ยอยากได้อะอย่าเปลี่ยนเรื่องครับอย่าเปลี่ยนเรื่องไม่งั้นเนี่ยเราจะต้องเสียเวลารออีกนะครับเพราะไอ้ตรงบันไดเนี้ยไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเขายืนเฝ้าตรงบันไดนี้เลยนะครับถ้าเราจะขึ้นเนี่ยเราต้องไปขึ้นบันไดด้านหลังนะครับซึ่งตอนนี้บันไดด้านหลังมีพี่รปภคนนึงอยู่เราต้องรอให้เขาเดินไปก่อนนะครับโอเค มีพี่รปภได้ยินครับแต่ไม่เป็นไรครับ ผมว่าได้อยู่ ผมว่าได้อยู่ผมว่าได้อยู่ โอเคเขาเดินตรวจตาครับเดินไปทั่ว โอ้โหคนนี้ก็มาคือถ้าเราเดินขึ้นไปเมื่อกี้คือเราเกมเลยนะเสาบางๆต้นเดียวกั้นระหว่างเราครับพี่รปภไปแล้วครับ เหลือคนนี้ครับ อุ้ยติดอะไรอะเฮ้ยติดอะไรเกมบั๊ก เชื่อเกมอย่าติดอย่างนี้ดิ โอเคครับพี่รปภอยู่ตรงนั้นครับ จังหวะนี้แหละปิมของง่ายๆ ขอม้วนเดียวปิมสวยครับอันนี้คือสวยเลยอันนี้คือเกมช่วย สวยครับสวย ปิดประตูก่อน โอเคโอเคโอเค
สามแปด ยี่แปด สิบห้า
เก็บ อะไรอะไรเอาไปได้เอาไปหมดโอ้โหนาฬิกาโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขออนุญาตติดไม้ติดมือขออนุญาตติดไม้ติดมือ ขออนุญาตติดไม้ติดมือ เกมอุ้ยมีคนเห็น เหมือนพี่รปภกำลังจะเปลี่ยนกะครับแบบนี้เขาเปลี่ยนกะอีกรอบนึงครับตอนหกโมงแล้วตอนนี้ผมไม่เห็นเขาอยู่ในสายตาแล้วคุณผู้ชม ผมได้ยินเสียงเดินอะ ชิบหายแล้ว ฮุบฮุบโดดแล้ววิ่งโดดแล้ววิ่งว้าวว้าวว้าวไปแล้วจุ้ยไปแล้วจุ้ย พูดไปแล้วจุ้ย ว้าวเจอกันเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวมาใหม่เมื่อกี้แอบเห็นตู้เซฟอีกหนึ่งตู้เดี๋ยวพี่มาใหม่น้อง quest ต่อไปเนี่ยเขาบอกให้เราแฮ็กเซิร์ฟเวอร์ชั้นบนสุดที่สามศูนย์สามเราต้องไปสามศูนย์สามต่ออีกนะครับแต่ว่าตอนนี้เราได้อะไรมาที่เป็นของ quest จะเป็นคีย์การ์ดห้องเซิร์ฟเวอร์นี่น่าจะเป็นคีย์การ์ดที่พาเราเข้าไปในห้องเซิร์ฟเวอร์ต่อถูกปะเพราะฉะนั้นเนี่ยของดีเดี๋ยวเก็บก่อน เนี่ยพวกนาฬิกาเนี่ยของดีไปต่อเลยครับผมสามศูนย์สามเอ้ยสามศูนย์สามเราเคยขึ้นแล้วใช่ปะใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ไงเราเคยขึ้นแล้วครับแต่ผมจำไม่ได้ด้วยครับสามศูนย์สามครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมแต่ถ้าเราเคยขึ้นมาแล้วเนี่ยเราน่าจะแบบคับคล้ายคับคาพอได้อยู่อ๋อบ้านหลังนี้จำได้แล้วเหมือนผมเคยเข้าแล้วปะนี่ปะอ๋อใช่ใช่ใช่เราแฮกแล้วเราเข้าทางนี้พี่ยามหุ้ยแต่เขาเดินไปไกลอยู่นะคุณผู้ชมเขาเดินไปไกลอยู่นั่นน่ะเราเอาได้เลยนะเนี่ย เฟิร์บเฟิร์บ โอเค โอเค ตู้เปิดขนาดนั้นมึงยังไม่รู้อีกเนี่ยไม่รอปภได้ไงวะตอนนี้เราทำได้แค่รอให้เขาเดินไปครับเราทำอะไรนอกจากนี้ไม่ได้แล้วครับถ้าเขาเรียกตำรวจเราก็ต้องเพ่นเสร็จถ้าเดินนี้เสร็จ ฉันโทรมาเพื่อจะบอกข่าวร้ายแม่มึงตายเป็นมะเร็งเต้านม โอเคไอเหม็นเอาสุดไอเหม็นเอาสุดบ้านหลังนี้ไม่ยากเลยครับ โอ้โหหรูจริงๆหรูจริงๆหรูจริงๆอืมเครื่องเซิร์ฟเวอร์เอ้ย เราเราต้องแฮกอันนี้เหรอโอ้แต่มันหนักมากเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยว quest คือ quest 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 ให้เรามาทำอะไรนะอุ้ยชิบหายชิบหายชิบหายห้องห้องฮะ ห้องหลบห้องหลบอยู่ไหนห้องหลบชิบหายแล้วชิบหายแล้วคุณผู้ชมอันนี้ชิบหายของจริงละอุ้ยเจอแล้ว แหม กูเปิดประตูต่อหน้ามึงไม่รู้ตัวพอกูเข้ามาถึงในบ้านแล้วมึงเพิ่งรู้มาทำงานเนี่ยมันน่าหักเงินเดือนนะ เหมือนเราเคยเปิดแล้วบ้านแล้วมันไม่มีอะไรใช่ไหมนั่นไงกูจำได้แล้วเครื่องทำลายเอกสารอุ้ยปิดไฟก่อน โอ้ย โอ้ยเครื่องนี้น่าจะแพงคุณผู้ชมเครื่องพิมพ์ สาม ดี เนี่ยนะครับน่าจะแพงนะครับอันนี้เป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์นี่ไง quest เรา คือผมต้องคอยเปิดปิดเปิดปิดไฟนะครับผมกลัวแม่ง ผมกลัวไอ้ข้างล่างเห็นนะดิแบบไฟเราแวบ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 อะไรเงี้ยเอาเลยคุณผู้ชมแฮกเลย และแฮกคือยังไงอ่ะมันเครื่องมันจะดับเลยไหมอ่ะกูจะซวยหรือเปล่า ใส่แฟลชไดรฟ์ในกล่องหลักฐานคือเราต้องกลับใช่ไหมครับตอนนี้ มัน แต่มัน มันอยากขนไปนะแต่มันขนไปลำบากเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับรูปฝนตก คือผมอยากขนไปนะไม่ใช่ว่าไม่อยากนะแต่แบบ มันไปลำบากเหลือเกิน แล้วตอนนี้เราทำ quest อยู่ไงไม่เป็นไรไหมเดี๋ยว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 ครั้งหน้าตอนไม่มี quest อะตอนที่แบบกำลังเก็บเลเวลอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาขนเพราะว่ามันไม่ต้องเสี่ยงไงเราแค่มาขนอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เรามาทำ quest ไง โอ้แต่ราคามันสูงเหลือเกินคุณผู้ชม มันให้เราหยิบอะไรไปด้วยอะแฟลชไดรฟ์หรอ อ๋อคีย์บอร์ด ไม่รู้ผมเก็บหมดนะตรงเนี้ยเผื่อจะต้องใช้ใน quest นะครับ เฮ้ยใจมันอยากได้อะผมยังไม่เห็นพี่รปภเลยอ๋อนี่ไง อยู่ด้านล่างโอเค ได้อยู่ครับ เราออกทางหน้าต่างนิ่มๆไปเหม็น ช้าๆไม่ต้องรีบ แล้วห้องนี้ล่ะวางก่อน ห้องนี้มีอะไรให้หยิบ ไอ แม็ก โอ้ยใจเย็นๆเหม็นเครื่องสแกนอย่างเงี้ย โอ้โหเต็มแล้วโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเพียบเลยโอ้โหโปรแกรมเนี่ยโอ้โหมันเต็มโอ้โหไอเหม็นโอ้ยเหม็นรวยเลยอะเหม็น แต่เหม็นเอานี่ไปก่อนเหม็นใจเย็นนะเหม็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบปิม เดี๋ยวมาใหม่อุ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรนี่อะไรขอดูหน่อยอ๋อล้างน้ำล้างน้ำถ้าถือไอ้ห่านี้ไปคือเราจะช้าเลยนะจังหวะวิ่งหลบอุ้ย โอเคครับ เราต้องไปแฮกประตูใหม่ครับคุณผู้ชม นี่แฮกแฮกจากตรงนี้ได้เลย เออค่อยยังชั่วหน่อย อยากดูปะอยากดูแบบ คนไฟวิ่งมะ เจ้าของบ้านได้ยิน หนีหลงมือดิว้าวว้าวขออนุญาตฮะ หวานมากอ้าวรถอยู่ตรงนู้น ไอของที่เหลือเดี๋ยวพี่มาเอาเด้อฝากเองไว้ก่อนน้องชายวันนี้ไอเหม็นโคตรจะนิ่มเลยว่ะขออนุญาตมือมันขึ้นไว้วันนี้ ใส่เรียบร้อยครับตรวจสอบที่กระดาน โอเคนี่เป็นแฟลชไดรฟ์เนี่ยผมเอาแฟลชไดรฟ์นี่มาด้วยขโมยระเบิดที่สามศูนย์สอง วันนี้ไอเหม็นทำมาเยอะแล้วเริ่มลวนแล้วไอเหม็นขออนุญาตแฮ็กแล้วก็เอาของไปขายหน่อยสิเพื่อไอเหม็นจะได้รถคันใหม่ เหม็นเว้ยเพราะว่าผมมีของรอขายเนี่ยเยอะมากเลยครับคุณผู้ชมตอนนี้นะครับ เรียบร้อยเดี๋ยวดูดิว่ามีใครรับในตลาดมืดหรือเปล่าเฮ้ยวันนี้มันมันวันชิลผมจริงๆว่ะเฮ้ยโอ้นี่ไงนี่อะไรคืออะไรคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เอาไปก่อนพันหกโอ้โหนี่เราต้องเช็คตรงนี้ก่อนนะปิมนาตรงนี้คือตัวของดีเลยนะ เดี๋ยวเราก็เอาไปขายครับคุณผู้ชมครับ Welcome พันหก
Welcome.
พันห้าหกสิบยี่ห้าสี่สิบโอ้โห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 ว้าวสามหมื่นหนึ่งนี่ยังมีที่บ้านอีกนะโอ้ยกูได้รถใหม่แล้ววันนี้ โอ้ รวยวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับเป็นวันเสาร์นะปกติวันเสาร์ผมจะไม่ค่อยถ่ายงานสักเท่าไหร่นะครับแต่มันอดไม่ได้จริงๆอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจผมใช่ไหมคือผมติดการเป็นโจรฮะ Welcome
Welcome.
จัดไปลูกพี่ ดูดิโอ้โหสี่หมื่นห้าโอ้โหซื้อรถใหม่ได้เลยขออนุญาตซื้อรถคันใหม่เลยละกัน ว้า นี่เข้าไปได้เลย อันนี้น่าจะเก็บของได้เยอะไหมคุณผู้ชมสามสิบนะครับ เอาล่ะโอ้โหซิลซิลรถคันใหม่ เวอร์จานเวอร์จานมีรถสองคันเวอร์จานคันนี้ต้องขออนุญาตปลดระวางเลยครับเลิกใช้ครับเดี๋ยวมาใช้น้องคันนี้ดีกว่า <laughs> เงินเนี่ยเหลือหมื่นสามเลยคุณผู้ชมแต่มันมีของเนี่ยเราจะต้องซื้ออีกอันหนึ่งนะครับตัวนี้ Laptop Hacker ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้แต่ว่าราคาเนี่ยอยู่ที่แสนสองถ้าเราขยันขยันเนี่ยผมว่าสบายนะครับขออนุญาตลองคันใหม่หน่อย สามศูนย์สามที่เก่าเวลาเดิมของมันเยอะดี โอ้โหโอ้โห คันนี้แรงมากและเข้าโค้งดีโอ้โหแล้วเบรกดีด้วยคันนี้นอกจากจะใส่ของได้เยอะไม่ยังแรงด้วยคุณผู้ชมโอ้โหเข้าแก๊ปเลยอย่างนี้ไอ้เหม็นชอบอย่างนี้ไอ้เหม็นชอบเอ้าแล้วพี่รปภหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะไม่มีสามนี่ทำไมมีแค่สองอ่ะอ๋อมีมีมีแค่นี้ผมก็ผมก็เอาเลยนะพี่นะบอกก่อนนะผมขึ้นหมดนะผมไม่สนนะพี่อย่ามาให้ผมเห็นใจนะบอกให้โจรอย่างผมเนี่ยมันเลวบริสุทธิ์ครับผมไม่มานั่งเห็นใจคนเลยทั้งนั้นนะพี่มาดิพี่เดิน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 มาผมวิ่งไปดิมาดิพี่แล้วโจรอย่างผมมันอำมหิตนะผมไม่สนนะว่าใครเป็นใครพี่ผมไม่สนนะแล้วหลังจากเนี้ย ทั้งหมดเนี่ยเป็นของผมพี่ <laughs> ขอให้เข้าง่ายออกง่ายเถอะ โอ้โหกระเป๋าตังค์ เกิดอะไรขึ้นกับไอ้เหม็นโอ้โห
ไปครับ
สวย เปิดเลยแบบแรงๆโอ้ฮาร์ดดิสก์หกสิบฮาร์ดดิสก์อะไรวะ เมาส์แล็ปท็อป ในนี้มั้ย โอ้ยไอเหม็นไม่มานั่งหาหรอกนะไอเหม็นเขามีงานการที่ต้องทำ อืมเนี่ย งานไอเหม็นเขาทั้งนั้นนี่จะเต็มเลยนะคุณผู้ชมดูดิแป๊บเดียวอะ หยิบแป๊บๆนี่คือจะเต็มแล้วนะ เก็บหมดนะฮาร์ดดงฮาร์ดดิสก์อะเดี๋ยวเก็บเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเข้ามาต่อด้วยเดี๋ยวเหม็นเอาเดี๋ยวเอาเอาไปไว้ในรถก่อนดูความโหดเหี้ยมของไอ้โจรเหม็นเด้อใครมันจะเอามันอยู่อ่ะมันโหดเหี้ยมขนาดเนี้ยอันนี้เต็มแล้วนะคุณผู้ชมนะ นี่ผมลงเลย นี่เดี๋ยวรอพี่เขาเดินไปฝั่งนี้หน่อยปุ๊บไอ้เหม็นวิ่งพุ่งทะลุออกเอาของไปไว้ในรถแล้วไอ้เหม็นกลับมากันโชคต่อ ลาลา ชิบหายแล้วชิบหายแล้วครับเขารู้ตัวครับเขารู้ตัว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 ไอ้เหม็น เดี๋ยวเราหลบในตู้แป๊บๆบ้านนี้มันบ้านเราเรารู้ทางหนีที่ไล่หมดเนี่ยมันคือบ้านเราไอ้เหม็นเออนี่เขาหลบในตู้เนียนพอตำรวจกลับไปไอ้เหม็นแฮกประตูไอ้เหม็นวิ่งออกเอาของไปไว้ในรถหลังจากนั้นไอ้เหม็นวิ่งสวนกลับมาขนของต่อขึ้นรถขายได้เป็นหมื่นนั่นแหละโจรเหม็นฮะ <laughs> สะใจ พี่รู้ตัวช้าไปครับ ตอนนี้ โจรมันอยู่ในบ้านนี่ละ พอไอ้เหม็นมันไม่กลัวอะไรละโลกทั้งใบก็ให้ไอ้เหม็นคนเดียวมาระหว่างนี้ไอ้เหม็นก็จิบชาร้อนๆรอ ไอ้ตำรวจมึงชนรถกูเนี่ยตำรวจมาชนรถผมมา <laughs> นิดหน่อยเหม็นอย่างหงุดหงิดอย่าโวยวายช่างมันเรื่องเล็กๆน้อยๆเหม็นมองข้ามไป เสียงดังไปเหม็น มันเต็มแล้วคุณผู้ชมผมหยิบไม่ได้แล้ว เนี่ย มันเต็มไปหมดแล้วครับมันแน่นแล้วอะตอนนี้ไอ้เหม็นมันอู้ฟู่จัดมีใครอยู่หน้าบ้านไหมมีหนึ่งคนเดี๋ยวเราต้องเตรียมแฮกครับ อีกรอบหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่ปัญหาครับมันแฮกจากตรงนี้ได้เลยเพราะว่าผมจะต้องเดินเข้าไปใกล้หน่อยครับถึงแฮกได้ เอ้า เชี่ย อุ้ยทำไมที่แฮกอยู่ไกลจังอะหรือว่าประตูมันเปิดอยู่ ประตูมันเปิดอยู่เหรอ แล้วแล้วแล้วตำรวจมาประตูไม่ปิดเหรอลองเดินไปดูครับประตู อุ้ย เหม็นอย่าย่ามใจไม่มีอะไรง่ายเหม็น เฮ้ยประตูเปิดอยู่เว้ยตำรวจมาประตูก็ไม่ปิดไล่เหม็นวิ่งสวนดิสวนกระแสทาราเห็นเหรอ ลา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  เอาปากครับพี่ไม่กี่พี่ตาฝาดไม่มีอะไรเลยพี่ตาฝาดคิดมากทำตัวเป็นคนแก่ไปได้ <laughs> และคนอย่างไอ้เหม็นโอ้โหเต็มแล้วครับอันนี้คือแน่นแล้วนะไม่ได้แล้วคุณผู้ชมแน่นแล้วไอ้เหม็นมันย่ามใจเอาพูดตรงๆนะนี่ถ้ากูเป็นเจ้าของบ้านนะกูไล่รปภชุดนี้ออกเลยนะ <laughs> โจรแม่งวิ่งขนาดนั้นแม่งไม่รู้ตัวเหลือเชื่อไหมล่ะคุณผู้ชม โคตรใจหยาบผมใจหยาบจัดนะตอนเนี้ยคือผมไม่กลัวอะไรแล้วอ่ะคุณผู้ชมดูดิผมใจหยาบสุดๆแล้วตอนเนี้ยโอ้โหพันสองเอากระเป๋ามาวางอย่างนี้โดนดิครับโดนดิครับโอ้โหเครื่องปริ้นสี่ร้อยกูจะเสี่ยงมึงเอาไปทำไมวะเนี่ยในเนี้ยมันต้องมีของมีค่ามั่งแหละเชื่อไอ้เหม็นไหมล่ะไอ้เหม็นเปิดครบเนี่ยต้องเจอของแพงๆมั่งอะไรวะเนี่ยคือตัวหมักลุกเหรอแล้วทำไมทุกช่องเหมือนกันหมดเลยอะคุณผู้ชมอย่าบอกนะช่องนี้เหมือนกันหมดอะโอ้โหเกมไอ้หาแดกง่ายดีกว่า Control C Control V ปะเนี่ยฮะเจ้าของเกมใช่จริงๆด้วยคุณผู้ชมแม่งเหมือนกันหมดเลย อ่า ปีมึงไปบ้าเกมเขาเกมเขาทำมาดีฮะไม่ดีมึงจะเล่นเหรอถูกป่ะ อันนี้แหละสองพันโปรแกรมโดนครับแม่งกูเพิ่งเห็นเมื่อกี้ไม่ได้หรอเมื่อกี้ไม่ได้หรอฮะเมื่อกี้ไม่ได้หรอฮะเมื่อกี้ไม่ได้หรอแหล่งฟาร์มเงินไม่ได้หรอฮะเมื่อกี้แปดเก้าเก้าเอาโอ้โหแน่นเลยว่ะคุณผู้ชมแต่รอบนี้เราจะถือเราหาอะไรติดไม้ติดมือถือไปด้วยดีกว่าเมื่อกี้เหมือนมันกระพริบว่ามันให้หยิบได้เลยคุณผู้ชมพวกเนี้ยวิทยุ ยี่ห้าไม่ได้แล้วว่ะคุณผู้ชมเต็มแล้วว่ะอันนี้คือเต็มแบบเต็มอัตราศึกแล้วนะครับ บ้านของเราทั้งนั้นบ้านของเรานะเนี่ย นี่เปิดประตูแบบไม่สนอีลาค่าอีลมด้วย อันนี้คือราคา หกพัน quest ของเราคือผมเอาไอ้นี่ไปด้วยแต่ผมวิ่งไม่ได้นะเนี่ยอย่างนี้คือผมวิ่งไม่ได้นะเหมือนผม nerf ตัวเองเหมือนกันนะแต่ก็นั่นแหละ ชีวิตมันก็ต้องท้าทายครับผมจะเอาอ่ะ มีอะไรปะโอ้พี่รอพอคือเดินตรวจเลยว่ะพี่รู้อะไรมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมพี่มาเดินซอกนี้อ่ะโอ้โหนี่ผมลงลำบากในช่วงนี้ถ้าอย่างเงี้ยแต่ก็ชิล ออกหน้าบ้านเลยไหมออกหน้าบ้านเลยไหมเหมือนเป็นเจ้าของบ้านเอาเลยไหมฮะเอาแบบนั้นไหมเอาแบบนั้นเลยไหม <laughs> เก่งไปเหม็นเก่งไปเหม็นจอกหน้าบ้านก็ลำบากครับเพราะว่ามีคนเฝ้าอยู่ตรงทางเดินเลยแต่ดูก่อนว่าเขาจะอยู่หลังบ้านถึงกี่โมงนะครับสามศูนย์สามเขาจะอยู่หลังบ้านจนถึงหกโมงเย็นเลยคุณผู้ชมนานเลยอะครับอีกนานนะคุณผู้ชมสี่ชั่วโมงอะก็รอได้ชิลเอาละขณะนี้นะครับผมผมรอจนถึงเวลาหนึ่งทุ่มนะครับเนี่ยแหละเราจะ move on ออกจากตรงนี้ได้แล้วคุณผู้ชมมีข้างล่างคนหนึ่งนะครับแล้วก็หน้าบ้านคนหนึ่ง โห อึ๊บ โอเค ใจใจผมแบบหยามมากเลยเนี่ยผมขโมยนี่มาด้วยเนี่ยคือบ้ามากเลยอะนะครับ อย่าบอกนะเห็นนะไม่เห็นหรอกไปเถอะพี่จะยกมันออกไปยังไงวะเนี่ยคุณผู้ชมหรือว่าเราจะออกอีกฝั่งหนึ่งโอ้แต่อีกฝั่งหนึ่งมีพี่รปภคุมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าผมโยนข้ามก็ไม่น่าไหวครับคุณผู้ชมครับโหฝั่งนี้มีพี่รปภเหมือนกัน โหฝั่งนี้ไปยากครับ ฝั่งนี้ไปยากมากครับเพราะว่า เออแมงกล้องเพียบเลยนะครับฝั่งนี้ถ้าจะเป็นไปไม่ได้เลยคุณผู้ชมใจมันอยากจะเสี่ยงนะครับยากครับฝั่งนี้คือยากมากลองไปฝั่งนู้นแล้วมันวิ่งไม่ได้นะครับอันนี้คือไวสุดแล้วคุณผู้ชมโยนได้ปุ๊บไม่ได้ไม่ได้ครับมันมันหนักมากมันทั้งหนักทั้งใหญ่เลยครับผมเฮ้ยแต่ผมพอโดดได้อยู่นะ จะโดดแล้วโยนได้ปะถ้าโดดแล้วโยน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเผื่อได้เผื่อได้คุณผู้ชมเผื่อได้ โดดแล้วโยน โดนแล้วโยนมึงจะบ้าหรือไงปิมไม่ได้ฮะ จากการจะเป็นโจรมือหนึ่งอะใจมึงต้องนิ่งเหม็น จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ฮะ <laughs> ไอ้ดูดิของที่กูเก็บมารอบแรกอะเรียบร้อย หายหมดเลย <laughs> ชื่นชอบฝากกดไลค์ subscribe ช่องทีมกันและกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกัน part ต่อไปครับ